โอเค สวัสดีช่วงเช้าของวันจันทร์นะครับทุกคน ตอนที่อยู่อยุธยาก็เดินทางมาจากกรุงเทพ ช่วงนั้นผมไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันเหนื่อยล้าจริงๆครับทุกคน มันเหนื่อยจนแบบผมไม่อยากทำอะไรเลยอยากถึงที่จุดหมายแบบเร็วๆครับ ก็เลยจริงๆวันนี้ก็วันที่สองของที่ผมอยู่กรุงเทพนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมเหนื่อยล้าจริงๆจึงพักที่กรุงเทพไปวันหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ช่วงเช้า ตอนนี้ก็หกโมงนะครับหกโมงเช้าเดี๋ยวเราจะเริ่มออกเดินทางตอนเจ็ดโมงนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บเสื้อผ้าเก็บของอะไรไปก่อน เดี๋ยวเราไปต่อชลบุรีกันครับบาย ลุยกันเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งที่สองของการขึ้นเรือของผมนะฮะ
เก้าห้าเต็มถังครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวจะมาไว้ของที่นี่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำไหมไปอาบน้ำบางแสนแล้วก็ไปกินชาบู
เออมึงจะอาบน้ำอีก
<laughs> อาบดิกูไม่ได้อาบน้ำแล้วโอเค
มาได้ไงวะเป็นหมอผมที่
นี่อัจฉอัจฉริยะ <laughs> มึงจะไปด้วยกูอยู่ใช่ไหม
ฮะ
ไปอาบน้ำอ่ะ
ไป แต่กูไม่อาบไอ้เหี้ยไม่อาบ
อาบดิ
ฮะ
อาบดิต้องอาบด้วยกัน โอ้กว้างมากเลย มีเอด้วย
ใช่มีแอร์ด้วย แต่บางทีก็ใช้บางทีก็ไม่ได้ใช้
เอออันนี้นะครับคนชลบุรีจะพาไปเที่ยวบางแสนอันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อแดงครับผม
อ่าอันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อลงครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับ
หนึ่งตีครับ
<laughs> โอเคอ๋อโอเคโรแมนติกมากเอาลงให้แล้วไปลุยกันเลย แบบน้ำบางแสนใช่ไหม
ใช่แมนน้องแสน
ตอนนี้เราก็อยู่อ่างศิลานะฮะเดี๋ยว ขับไปน่าจะบางแสนบางแสนนี้น่าจะประมาณ สิบนาทีเองมั้งเนาะใช่ไหมสิบนาทีหรือสิบห้านาทีประมาณนั้นแหละ
ก็ถ้ารถถ้าถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะจะนานหน่อยนะครับ ก็จะไกลไปนิดนึง
เกี่ยวอะไรด้วยอะ
อ้าวรถติด
รถติดเหรอ
ใช่รถโคตรติด
รถติดด้วยเหรอแถวเนี้ย
เอ้ยเออรถติด
อ่านี่น้องๆลูกเสือเขามาทำอะไร โอเคได้เลยฮะทุกคนเดี๋ยวถึงตรงบางแสนแล้วค่อยเจอกันอีกทีครับไป เฮ้ยวัดนี้สวยป่ะวัดวัดเจนวัดเจนเดี๋ยวให้ทุกคนดูครับ
สัก
นี่ วิหารเทพเสถียรพระกิติ กิติเฉลิมอ่าโอเค ก็วันนี้เราไม่ค่อยมีเวลาเข้าไปเที่ยวสักเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปเที่ยวทะเลก่อน แล้วก็กลับไปกินชาบูพวกมันจะกินด้วยหรือเปล่าวะ
ไม่รู้ถามก่อน
เออ เออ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  ให้ลองกินปุ๊บ อันนี้เขาเรียกว่าดอยอะไรนะ
อ่าข่าวสามมุก
เขาสามมุก
ใช่ครับ
มันจะมีลิงเยอะๆใช่ไหม
ลิงโคตรเยอะ แม่งโซนจะด้วย
เอเอเอดู นักเลง นักเลงชลบุรี
<laughs>
เออขึ้นไปข้างบนนี้ก็ได้เดี๋ยวเราดูดิง ดูดิงด้วยเอาดูลิงเออ
เออดูลิง
ลิ้นพันไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ว่าดูริงนะ
<laughs>
ดูลิง
เมื่อกี้กูพูดว่าดูดิง <laughs> มีทั้งหมาทั้งลิงเนี่ย
ร้าน
โอ
ร้าน้
เยอะมาก
ระวังแย่งกล้องนะแม่
<laughs> ไปเลยไปเลย นี่แก๊งอะไรวะเขาเรียกว่าแก๊งอะไรวะ
อะ แก๊งยากุซ่า
<laughs>
<laughs> แก๊งยากุซ่า
จ้องหน้าไม่ได้เลยนะแม่ง <laughs> ว้าว เจ้าแม่กูกินมาก จุดชมวิวจำหน่ายอาหารลิง
จุดชมวิว
ไปเรื่อยๆแหละไม่ไม่เว้นละ
ลงไปข้างล่างเลยเนาะ
อ่าใช่ <coughs> เฮ้ยว่าไงพวก <laughs> เฮ้ยว่าไงพวกทำอะไรวะ
สบายจัง <laughs>
<laughs>
จะกลัวอะไรวะ
โอ้โอ้ยอันนี้หำใหญ่มากเลยเนี่ย
โอ้เธอ หวานเจี๊ยบ
อ้าวหรือว่าพุงวะ
<laughs> อ้าวใครเขาหินมาไว้ตรงนี้วะเนี่ย
ลิงนั่นแหละจะมีใครหรือเปล่านะ
ไปชมวิวกัน
วงเลียววะ เขาเรียกว่าอะไรข้างหน้าเนี่ยวิววิวอะไร
อ่าก็
เอาสามมุกนี่แหละ อ๋อ สามมุกรีสอร์ท
จอดข้างหน้าเลยเหรอ จอดนี่แหละเนี่ยจอดนี่แหละ
เออกิโมชิ ว้าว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  ไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ เขินกล้องวะไม่เขินกล้อง
สวัสดี เอ่อตอนนี้ก็ เราอยู่ที่
เสียงหล่อเฉย
เอ่อเขาสามมุก
จุดชมวิวสักสัก ข่าวสามงก
อ่า จุดชมวิวเขาสามมุกนะครับ
โอ้วิวดีมากครับทุกคนข้างล่างก็วิว คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึง
โอเคไป เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ หาดบางแสน
แสงต่อ
มึงก็โรโรแมนติกหน่อยดิกูก็ต้องเอาคืนเลย
อ๋อเอ้ยกูลืมกูลืมโรแมนติก โอเคมา let's go อังวาอังวาอาโป
Let's go.
一生王缘白色的路耶耶耶แหลมแท่น แหลมแท่นได้จำไม่ได้ จำไม่ได้ได้
โอ้
อ่า
ไอ้เหี้ยน้ำไหลเลยจ้ะ
กูเปิดไว้ไงครับ เปิดอะไรด้วย และนี่คือบางแสน เออติดต่อแล้วติดต่อแล้ว
วันนี้น้ำขึ้นว่ะ
เออ เต้งเต้งเต้ง เออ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 มีอุ้ยมีแต่ต้องมี เดี๋ยวจอดตรงนี้แล้วกันเนาะแล้วเราค่อยเดินไปเนาะโอเคโอเค ว้าว
ก็ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับหาดบางแสน
เออสนใจเปล่าสนใจเปล่า
พันห้าเหรอ
พนะ ว้าเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อ
ไม่ต้องไม่ต้องล็อกเลยวะ
คอไม่ต้องล็อก ล็อกคอก็ตายดิ อาบไหนดี
นู่นไงตรงนู่นไง
สาวสาวสาวหรือว่าไม่รู้ เจ๊เจ๊ ชลบุรีชลบุรีชล
ปกติมึงหากินแถวนี้ไม่ใช่เหรอวะ
ฮะ
ปกติมึงหากินแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
กูไม่เคยกิน
หมายถึงพวกลูกชิ้นอะไรประมาณนี้ไม่ใช่อะไรหรอก
เออเฮ้ยว่าแต่ทำไมร้านถึงหายหมดวะเมื่อก่อนร้านโคตรเยอะเลยนะเว้ย
ตอนเย็นตอนเย็น
เหรอ
เออตอนเย็นเย็น เงินนำแบบ
พี่จะพาน้องไปลงใต้ไปเที่ยวทะเล
เมื่อยมือเลยอ่ะ ไงวะ
เมื่อยไม่ใช่เมื่อย
ตึงว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย บาปนะเว้ยบาป
โคตรตึง
ยังเจ๋งว่ะ หนึ่งสองสาม กูว่ากูจะ กูจะซื้อสเก็ตบอร์ดตัวหนึ่งว่ะ สนใจไหม
ไม่สนใจ จะเล่นไหนวะ
ตรงนี้เลยไหมคนคนว่างดิ
ไม่มีคนเหรอ ไปตรงที่ไม่มีคน
เอ
เออ
ระวังของตรงนี้เลยป่ะ
น่าจะเอาที่ปูมาด้วยว่าไหม
เออแต่ไม่มีไง บรรยากาศบางแสน
เครื่องบินเหรอวะ
ไม่ใช่
โอ้ เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยอย่าอย่าไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรวะเฮ้ย
เอ้ยเอา เอาไปตัดด้วยนะไอ้เหี้ย
เก็บกระเป๋าไหม
เก็บ
เก็บในนี้ดิเนี่ยในนี้ก็เหลือเยอะนะ
อันนี้กันนะ เจ็บเจ็บคนนี้
เก็บกระเป๋าไว้ลูกพี่
แล้วไอ้เหี้ยกางเกงในกูจะเปียกไหมวะ
เปียกก็ช่างมันดิเดี๋ยวมันก็แห้งโชว์กล้ามโชว์กล้ามหน่อยดิโชว์กล้ามหน่อยดิ
กางเกงเนี่ยเหรอ
ซิกแพคซิกแพค
ลืมน้ำเหรอซิกแพคไม่มีแล้ว
<laughs> ไป
แล้วคุณจะล้นจะไว้ที่ไหนอันนี้ไม่ลงเล่นใช่ไหมเหอะฝากคุณจะล้น
เอาไม่เล่นเหรอ อ้าว
นี่ซิกแพคแน่
นี่ซิกแพค <laughs> จางๆอ่ะมันเริ่มจะหายแล้ว ออกไป โอ้ย โอ้ยเหี้ย
ข้างหลังยังหลุดเลยไอ้สัสเลย
เดี๋ยวเราเข้าไปลึกๆหน่อยนะ มีแมงกะพรุนไหมวะ
ไม่รู้เมื่อกี้เห็นตัวนึง
น้ำใสมากครับทุกคน
พร้อมพร้อม
สาม
สามสองหนึ่ง
เย้ ที่กูบ้างดิ
นู่นไงนู่นไงเอามามา ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ดิ
หนึ่งสองสาม เจ็บไหม ไม่เจ็บ
เอานะ
สูงๆเลยนะ
โอเคเอานะหนึ่งสองสาม
เจ็บไหม เจ๋งเจ๋งทำไมไม่ไปข้างหลังวะ ทำไมไปข้างหลังวะ
record ไงมัน record อยู่
แล้ว
เอานะ หนึ่งสองสาม
เอออย่างเทพว่ะ
เออว่ะ อ่ะเดี๋ยวดู
มามา ฮัลโหลอัสมุสมุสมุส
สมรเฮสมรเฮภาษากอกสมเกร
บอกมือภาษาไม่ใช่ภาษาอังกฤษแล้วภาษาเขมร ไม่ได้หรอต้อง
ทำอะไรวะ
มาอีกรอบ สามสอง
เย้อย่างเท่ว่ะเท่ว่ะเฮ้ยเท่เท่
เท่ใช่ไหมเท่ใช่ไหมเท่
เท่เท่เท่ เห็นด้วยเหรอไม่เห็น
เฮ้ย ไปไปเอาออกไปข้างนอกเราไปถ่าย TikTok กันไปถ่ายกันยังไงไปเราไปใส่เพลงเอง แบบว่าออกมาแบบ ออกมาแบบแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อย ไอ้เหี้ยเบาๆเองอ่ะเฮ้ย
ฮัลโหล สองคนได้ไหม
มึงอยู่ข้างล่างสุดดิถ้าสอง
โอเค กูต้องอยู่ข้างบนเลย
มามาสวัสดีลูกอ่ะมายิบมือก่อนนะ
เออ
ได้ไหมไหวไหม
มันจะยืนใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
ไม่ลื่นใช่ไหมพี่
ทำไมจะ
โอเค
สุภาพก็สุภาพอยู่ไหลกูก็เหยียบอยู่ ไอ้เหี้ยมึงไปจัดฟันมาเหรอ
ใช่ไม่เห็นเหรอ มึงไม่เห็นเหรอ
เออไม่เห็น
โอ้
โอเคนะโอเคนะ
จับ
อ่า
โอเคจับพี่จับกินพี่มาดิ
โอเค โอเค
มือหรือเปล่า
ฮะ
มือหรือเปล่าไม่ใช่ตีน
ขอเออโอเค
โอเคโอเคไปนะ
ว่า
สวยสวยสวย
หนึ่งได้ยังได้ยัง
เออได้เลยได้เลยไปเลย
หนึ่งสองสาม
สวยสวยสวย โอ้ยเหี้ยหนักชิบหาย หนักอยู่นะ ไอ้เหี้ยกูเวรกรรมอะไรวะเนี่ย ว่ามึงหนักชิบหายมันหนักอยู่นะเจ็ดสิบกูว่ามีอยู่ สวัสดีครับ คนคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ
อะไรนะอะไรนะ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ
สวัสดีครับ คนที่หล่อขนาดนี้ เป็นของคุณนะครับ
คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาเล่นหาดบางแสนก็หน่วยจังเลยนะครับ ไม่ได้โอ้ยเฮียอะไรวะ ยิดชื่อ
มันลึกจังอ่ะ
ฮะ
ลึกไง
โอ้ยที่ว่ะที่ว่ะเฮ้ย
แล้วก็จมูก
ว้าวสวยมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงที่ ที่พี่เพิ่งลงล่าสุดอ่ะ
A few moments later.
ไอ้เหี้ยต้องไปกลับรถทางนู้นเลยเหรอวะ
ได้
กลับไม่ได้
ได้ นี่ไงกลับทางรถไฟนี่ไง เออฝน ตายตายอย่างเงี้ยเล่นน้ำเสร็จแล้วมาตักฝนเงี้ยตาย
โอ้ย
เออ ตัดตรงนี้เลยนะ
เออ อะไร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 
ร้านซาลูน
อะไร
ทวันดี้วอ
เออตอน
ครั้งมาชลบุรีต้องมาร้านนี้ครับ
อ่านั่นแหละนั่นแหละ นี่แค่เชียร์คนหล่อ เออไปครับไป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 
ครับ
สี่ท่านครับ
เชิญด้านนู้นเลยนะครับ
เป็นที่นะครับเป็นที่ครับ
หล่อเลยว่ะ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วได้ทรงใหม่
เปียกเลย
อันนี้เขาเรียกว่าสันต้าสันต้า
อุ้ย สดครับ เอาอะไร
อะไรอะไร ชาเขียว
ชาเขียวชาเขียว
เขียวมะลิมัทฉะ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 
มะลิ
ขม
ลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อนลองชิมดูก่อนดิ
ชิมดูได้เหรอ
มันจืดๆวะ
น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ มันจืดอย่างนี้แหละชาเขียวมัทฉะ
อร่อยไหมสุดหล่อ
มีหลอดอร่อย
คุณที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
เอาชาเขียวมะลิอ่ะ
โอเค
มีตัวเลือกไหมมึงมีตัวเลือก น้ำเปล่าอย่างเดียวเหรอ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าโอลี่ อืมหวานสดชื่น
น้ำเปล่าที่ไหนหวานวะ
ท้องท้องก็อร่อย สองสองเนื้อหนอกสาม เนี่ยเมื่อกี้สั่งไปอีกชุดหนึ่งอันนี้เนื้อหนอกอุ้ยเนื้อหนอกอะไรสวยมาก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนื้อหนอกที่ถูกต้องนะครับเขา อันไหนมาล่าชอบกินมาล่าปึ๊บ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 เนี่ยแค่นี้ก็กินได้แล้วนะ นี่ ละลายในปาก อร่อย
ลองดูดิ
สุกแล้ว อร่อย
เดี๋ยวจะบอกวิธีกิน ไม่ใช่พูดผิดไส้เป็ด ไม่ต้องต้มนานถ้าต้มนานมันจะเหนียว
เหรอ
ใส่เข้าไปเลย
ใส่เลยเหรอใส่เลยนะ
หมายถึงใส่อันนี้ เอาไส้เป็ดแล้วใส่ ไม่ต้องลวกนะ
นี่จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ งาม
อืม ฟัง
อร่อยไหม
กึบกึบ
กึมกึม ใหม่เกี๊ยวซ่าหอมกรอบนุ่มในพร้อมทานแล้ววันนี้ อือ ร้อน พอแล้ว ร้อนทุกผา ควันออกเลยเห็นปะ
แลบแลบให้ดูหน่อย กูไปถึงแลบอ่ะ
ไม่ใช่อาหารออกหมดยังบ้า
มันร้อนไง
คุ้มไหม
นะ
คุ้มไหม
ผม
อันนี้นะครับทุกคนบินที่เรากินไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่รายการเนี่ย ยาวลงมาจากนี้นะปึ๊บ เนื้อนอกอร่อยอืม
เนื้อนอกอร่อยบอกเลย ร้านนี้เนื้อนอกนุ่มนุ่ม <laughs> นุ่มนุ่มไม่ได้นุ่มนะมันนะ นุ่ม นุ่ม
โอเคคลิปจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนไว้ติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ